สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ก่อนอื่นขอฝากประชาสัมพันธ์ช่องนะคะ ช่องนี้คือช่องบุษบาพยากรณ์ ฟังแล้วถูกใจยังไงก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงภายนอกเข้ามาก็ ขอประทานอภัยด้วย แล้วก็ถ้าเสียงเบาไปก็ รบกวนช่วยใส่หูฟังกันเนาะ โอเค ตัวตนชาวราศีกุมเอ้ยราศีตุลอืมกุมไปละตุล ราศีตุลช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ ขอดู หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ห้าเหรียญ สี่ดาบ สามถ้วย สองดาบ ช่วงนี้บอกว่าดูเหมือนคุณ พยายามที่จะไม่คิดอะไรกับเรื่องราวที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเสียใจคุณผิดหวังมา ที่ผ่านมาเหมือนมี บุคคลคนอื่นเข้ามา วุ่นวายในความรักของคุณในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นบุคคลที่สามหรือใครก็แล้วแต่ ทำให้ ตัวคุณตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกผิดหวัง และตัวคุณก็ ไม่อยากที่จะไปคิดมัน อยากจะปล่อยวางมันทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวคุณก็พยายามควบคุมจิตใจตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองที่จะไม่ไปยึดติดไม่ไปคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียใจหรือที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่คนที่ทำให้คุณผิดหวังดูแล้วน่าจะมี บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครั้งนี้รักครั้งนี้เนาะ ตอนนี้คุณก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง อยู่เหมือนกันเนาะ พยายามจะไม่ไป คิดไม่ไป นึกถึงอะไรทั้งสิ้นละ คุณผิดหวังแล้วคุณก็เสียใจอย่างมากด้วย เป็นความรักที่มันมี คนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณค่ะ มองดูแล้วว่าน่าจะเป็น รักสามเศร้าหรือมีคนอื่นเข้ามาพัวพันกับคนของคุณนะนะ เดี๋ยวดู ตัวตนของคนของคุณชาวราศีตุลหนึ่งถึงสิบห้านี้นะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ราศีตุล อืม หนึ่งถึงสิบห้านี้ คนคนนั้นของราศีตุล หนึ่งไม้ เอ็มเพส นั่นไง เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือคะ หรือว่า เขามีคุณอยู่แล้วแล้วเขาไปมีคนอื่น เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คนคนนั้นของคุณดูแล้วว่าเขาน่าจะมีคุณอยู่แล้ว แล้วเขาก็อาจจะไปมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตด้วยหรือเปล่า เรื่องราวครั้งนี้อาจจะสลับกันได้นะคะ ขอดูอีกใบเนาะ อืม แน่นอน เขามีคุณอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะ ดูแล้ว แล้วเขาก็มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเขาเช่นกัน ดูว่าเขาจะทำยังไงตอนนี้ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ เขาก็ได้แต่ ไม่แสดงออกหรือไม่คิดทำอะไรทั้งสิ้น ทั้ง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 ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาในชีวิตเขาน่ะ มันทำให้ความรักของคุณกับเขารู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกคุณเสียใจ คุณอยากจะเดินออก คุณไม่อยากจะไปคิดอะไรกับเรื่องราวครั้งนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นคนอื่นเป็นฝ่ายที่ว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ ขอดูนี่หน่อยเนาะ โอเค อืม มันทำให้คุณเกิดอาจเกิดการมีปากเสียงหรือมีอะไรไม่เข้าใจกัน มันเป็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้คุณเสียใจแล้วผิดหวังแล้วอยากจะเดินออกจากความวุ่นวายครั้งนี้ อยากจะเดินออกจากความวุ่นวายครั้งนี้ ความวุ่นวายครั้งนี้เนี่ย มองดูแล้วมันเป็นบุคคลคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตคุณสองคนมากกว่า เรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะว่าในใจคุณกับในใจเขา หนึ่งถึงสิบห้านี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูความในใจของคุณกับความในใจของเขาหน่อยนะคะ ว่า หนึ่งถึงสิบห้า นี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จริงๆแล้วเขามีคุณอยู่แล้ว เขาอาจจะไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับบุคคลที่สามหรือมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน แล้วเขาพยายามที่จะ ที่จะไม่ แสดงออกหรือที่จะพยายามที่จะ ไม่ติดต่อหรือไม่อะไรก็ ไม่ติดต่อหรือไม่อะไรก็แต่ก็มันก็ ยังมียังคงมีคนคนนั้นอยู่ เดี๋ยวมาดูความในใจนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ของคุณนะ โอ้ คุณจะตัดความสัมพันธ์กับเขาเหรอคะ ดูเหมือนคุณจะตัดความสัมพันธ์จากเขาเลยนะ ดูเหมือนคุณ มีปากเสียงกันด้วยอ่ะ ไม่ลงรอยกันเลยอ่ะ อาจจะมีการถกเถียงเรื่องราวครั้งนี้ ดูเหมือนคุณ จะยอมเดินออกจากชีวิตเขาจริงๆ แล้วดูเหมือนคุณเหนื่อยด้วยอะค่ะ คุณเหนื่อย คุณเดินออกมาจากชีวิตเขา แล้วคุณก็ ยังหวังว่าสักวันหนึ่ง ดูในใจคุณก็ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะ กลับมาเป็น ความรักที่ดีต่อกันได้ อาจจะกลับมาเป็นคู่กันได้ แต่ดูแล้วตอนนี้คุณทำอะไรไม่ได้เลย สถานะของคุณคือ นิ่งอย่างเดียวเพื่อรอเวลา รอเวลาอาจจะ มีทางกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เดี๋ยวขอดูความในใจของเขานะคะ อืม ไพ่อันไหนเอ่ย แป๊บหนึ่ง ไพ่อันไหนเอ่ย คว่ำอยู่ โอเค ตัวคุณก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้อะเนาะ คุณเครียดมากด้วย คุณเครียดแล้วคุณก็ไม่มีทางออกกับ กับเรื่องราวครั้งนี้เลย คุณยอมที่จะเดินออกมานะคะ แต่คุณก็เจ็บ แล้วคุณก็รอเวลาที่จะกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวรอดูเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างความในใจของเขา ตัวเขาก็นิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็นิ่งแล้ว เขาอาจจะคิดอะไรบางอย่าง อาจจะมีความคิดหรืออาจจะทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เขาก็ยังรักคุณนะคะ คุณกับเขาอ่ะก็ยังเป็นคู่กันนะ ดูเหมือนว่าเขาก็ยังรักคุณ เขายังมี ใจให้คุณอยู่ ตัวเขาเองเขาคิดคิดว่าตอนนี้เขารู้ตัวเองแล้วล่ะว่าเขารักคุณ คุณคือคุณคือคนที่ ใช่สำหรับเขาอะนะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่เขาก็ได้แต่ ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ยังมอบความรักให้คุณนะคะ ยังอยากที่จะ มาเริ่มต้นรักกันใหม่อ่ะ อือฮึ แต่มันก็ยังเป็นรักสามเศร้าอยู่ดี อาจจะด้วยตัวเขาเองแหละที่เป็นฝ่ายกระทำ ทำให้เกิดปัญหาครั้งนี้เกิดขึ้นมา เขาก็ยังอยากที่จะรักคุณ อยากจะเริ่มต้นกลับมารักกันใหม่ เพราะว่าเขารู้ตัวเองอยู่แล้ว ตอนนี้เขาคิดได้แล้วว่า คือคุณคือคนที่เขารัก แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ ขอดูหน่อย เดี๋ยวขอดู นะใบนี้หน่อยนะคะเกิดอะไรขึ้น อืม เขารอคุณ เขารอคุณอยู่ เขารอคุณ เขาคิดได้จริงๆ เขาคิดได้จริงๆว่า ว่าคุณคือคนที่เขารัก คนที่ใช่สำหรับเขา คนที่ เขาปรารถนาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแต่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันยังไม่มีทางออก เพราะว่า มันยังมีบุคคลที่สามคาราคาซังอยู่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดู ว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ วิมีตัวอะไรไต่ด้วย แนวโน้ม เป็นยังไงบ้างคะชาวราศีตุล แนวโน้ม หนึ่งถึงสิบห้า นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ระหว่างคุณกับเขา ถ้าใครไม่มีประเด็นก็ฟังเพลินๆ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่สำหรับคนมีประเด็นเนาะ ไพ่อาจจะตรงกับคนใครบ้างหรือไม่ตรงบ้าง มันเป็นการดูส่วนรวม ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม ต่างคนก็ยังต่างรักกัน ยังมีกันและกันอยู่ ต่างคนต่างก็คิดว่า คุณก็คิดว่าเขาก็เป็นคนที่มีค่าสำหรับคุณ เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ก่อนนะ จะมีการลงเอยดีไหม ต่างคนต่างคิดว่า นั่นแหละคือคนที่ใช่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ทำไมมัน ถึงมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องล่ะ อ๋อ ตอนนี้คุณสองคนเหมือนอยู่ห่างไกลกัน เหมือนแยกกันอยู่ เหมือน ต่างคนต่างมาใช้ความคิดทบทวน แต่ก็ยังมีคิดถึงกัน คิดถึงกันเสมอ โอเค ความอดทนเท่านั้น มองว่าต้องใช้ความอดทนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ เขาก็ยังรักคุณ ยังมีคุณในใจ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เพียงแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ อย่างที่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้ว คุณกับเขาอาจห่างกันชั่วคราวหรืออะไรก็ตาม คิดว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาก็จะมา ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ อือหือ เดี๋ยวขอดู นี้หน่อย โอเค ชัวร์ครับ สักวันหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะได้มีการกลับมาพูดคุยตกลง ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่ ยังมีค่าต่างคนต่างเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เพียงแต่ณเวลานี้คุณกับเขาแค่ห่างกัน แค่ อยู่ไกลกัน หรือแยกกันอยู่สัก พักหรือชั่วคราวก็ตาม ก็ขอให้อดทน เพราะว่าเขาบอกว่าต้องอดทนรอ สักวันหนึ่งจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า วันนี้ อืม คลิปนี้ก็ต้อง ขอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็รอดูคลิปต่อไปว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ว่าจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเร็วๆไหม แต่คิดว่าอาจจะมีการกลับมานะคะ เพราะว่าดูแล้วว่าต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่มากเลย นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ